ครับสวัสดีครับวันนี้ตำรวจตระเวนชายแดนเลยไหมเนี่ยตชดนะครับทุกคนเพราะว่าหลายๆหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจะมีทั้งตชดและมีทั้งทหารและก็ตำรวจภูธรอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมเป็นตชดคือตำรวจตระเวนชายแดนนะเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่รับผิดชอบคือน้ำท่วมตอนนี้น้ำท่วมหนักมากเดี๋ยวไปดูกันนะว่าท่วมหนักขนาดไหน
สวัสดีครับพวกผมก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนดูด้านหลังก่อน ตอนนี้น้ำท่วมดูบรรยากาศดิเห็นไหม เนี่ยผมมาน้ำประมาณนี้ทุกคนน้ำประมาณนี้นะน้ำประมาณนี้เลยนะครับรถธรรมดาไม่สามารถเข้าได้ผมตกใจหมดผมก็กลัวนะว่า มันจะแบบยังไงอ่ะจะไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เอาเครื่องเรือมาให้แล้วเอาเครื่องช่วยเหลือชาวบ้านนะเครื่องมีเรือแต่ไม่มีเครื่องตอนนี้เอาเครื่องมาให้แล้วนี่ลงมาดูลงมาดูนี่ลงมา เราทำงานจริงๆนะทุกคนนะทำงานจริงๆนะไม่สร้างภาพนะมาดู
แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่